สวัสดีทุกคนค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์ ZTips เริ่มต้นไม่ยากถ้าอยากเล่นหุ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แพรก็ได้รวม สี่ ฟีเจอร์เด็ดในแอป Streaming มาให้ทุกคนค่ะ จะมีฟีเจอร์ไหนบ้างไปดูกันเลย ฟีเจอร์แรกที่น่าสนใจคือฟีเจอร์ Sense ค่ะ เขาเป็นเหมือนเพื่อนที่แจ้งเตือนการเคลื่อนไหวของหุ้นที่เราสนใจค่ะ ในที่นี้ก็อาจจะเป็นหุ้นที่เราติด watch list ไว้นะคะ หรือว่าติดดาวไว้ หรือเป็นหุ้นที่อยู่ในพอร์ตของเรา เขาก็จะแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารบทวิเคราะห์ต่างๆของหุ้นตัวนั้น หรือว่าสัญญาณทางเทคนิคที่อาจจะมีผลต่อการตัดสินใจของเราได้นั่นเองค่ะ ฟีเจอร์ที่สองบ้าง อันนี้เป็นฟีเจอร์ ดี ซี เอ Order หรือว่าเป็นการตัดลงทุนอัตโนมัติในทุกความถี่ที่เราต้องการ เราสามารถตั้งความถี่ได้นะคะว่าเป็นประจำทุกเดือนหรือว่าทุกสัปดาห์ค่ะ ถ้าเราต้องการตั้งลงทุนอัตโนมัติทุกเดือนเนี่ยก็ให้ทุกคนมาที่ My Menu ตรงด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เลือกคำว่า ดี ซี เอ Order พอกดเข้าไปแล้วก็จะมีหน้าให้กรอกเป็นด้านขวาตรงนี้นะคะ เป็นหุ้นตัวไหนล่ะ ลงทุนด้วยเงินเท่าไหร่ก็กรอกจำนวนเงินไปได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกความถี่ได้ว่าเป็นประจำทุกเดือนหรือว่าทุกสัปดาห์ ทุกวันที่เท่าไหร่ ตรงนี้ก็กรอกไปได้เลย เลือกได้เลย หรือว่าจะทำคัสตอมโดยกดจุดสามจุดนะคะ ตรงนี้ได้เลยเพื่อเลือกวันที่ตามที่เราต้องการค่ะ เวลาเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงบ่าย แล้วก็ระยะเวลาที่เราจะ ดี ซี เอ ทั้งหมดเนี่ยเป็นระยะเวลายาวนานแค่ไหน เขาก็มีให้เลือกตั้งแต่ สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือน แล้วก็ หนึ่ง ปีเลยนะคะ ถ้าเราเลือกว่าหุ้นนั้นเนี่ยมันเหมาะกับการ ดี ซี เอ แล้วก็ไม่ได้แปลว่าเราจะสามารถถือลืมได้ตลอดไป เราควรที่จะหมั่นติดตามนะคะ อย่างน้อยทุกไตรมาส เพราะว่าพื้นฐานของหุ้นเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนตามสถานการณ์ก็ได้ และเมื่อไหร่ที่เราพบว่าพื้นฐานของหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันไม่ดีอีกต่อไป เราสามารถมาหยุดทำการ ดี ซี เอ ได้นะคะ การ ดี ซี เอ หัวใจสำคัญของมันก็คือการถัวเฉลี่ยต้นทุนในระยะยาว มันเลยต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ แนะนำเลยว่าให้ตัดอัตโนมัติ ถ้าเราทำแมนนวล แต่ว่าเดือนนั้นเนี่ยเราลืม และเดือนนั้นเนี่ยเป็นเดือนที่ราคาหุ้นนั้นมันต่ำ เราก็เสียโอกาสไปเลยแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครตั้งใจที่จะตั้งลงทุนนะคะ ในทุกๆเดือนเป็นประจำอยู่แล้ว แนะนำให้ระบบมันตัดอัตโนมัติไปเลยนะคะ เรามาดูฟีเจอร์ที่สามกันบ้างนะคะ ฟีเจอร์นี้คือฟีเจอร์ที่เราสามารถตั้ง stop loss ได้ นักลงทุนสายเทคนิคนะคะ เขาก็จะมองว่าถ้าราคาหุ้นหลุดแนวรับ มันมีโอกาสที่จะร่วงลงไปต่อได้ ตรงนี้สามารถมาตั้งได้ค่ะว่าเราเนี่ยจะตั้ง trigger price เนี่ยที่ราคาเท่าไหร่ สมมติแพรซื้อหุ้น A ในราคา สิบ บาท แต่ถ้าเกิดหุ้น A เนี่ยมันมีราคาร่วงลงมา เก้า บาท ให้ระบบขายอัตโนมัติเลยนะคะ ตั้ง stop loss หรือว่าตัดขาดทุนไปเลย เพื่อไม่ให้พอร์ตของเราเนี่ยมันมีโอกาสขาดทุนไปมากกว่านี้นั่นเองค่ะ และฟีเจอร์สุดท้ายนะคะ ที่แพรมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ คือฟีเจอร์ Stock Screener อันนี้เขาเป็นผู้ช่วยในการคัดกรองหุ้นให้เราอย่างดีเลยนะคะ เรามาที่ My Menu นะคะ ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกคำว่า Stock Screener ได้เลย กดเลือกเข้าไปปั๊บ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้เยอะมากเลยนะคะ เป็นการคัดกรองหุ้นด้วยหลายเงื่อนไขเลย เราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการเงื่อนไขไหน จะพาไปดูอีกหนึ่งเงื่อนไขที่น่าสนใจนะคะในการคัดกรองนั่นก็คือ CANSLIM ผู้ที่คิดค้นนะคะคือคุณวิลเลียม เจ โอนิลนะคะเขาเอาแนวคิดของนักลงทุนสาย วี ไอ และสายเทคนิคมาประยุกต์เข้าหากันค่ะเป็นสายไฮบริดนั่นเองตรงนี้ก็เลยเป็นเครื่องมือสำหรับการคัดกรองหุ้นสำหรับนักลงทุนสายเทคนิคได้เป็นอย่างดีนะคะเดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างหน้านี้กันค่ะแพรเลือก CANSLIM ไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขนะคะสำหรับการคัดกรองมาตรงนี้เกณฑ์การคัดกรองของ CANSLIM เนี่ยจะคัดกรองหุ้นนะคะที่มีกำไรสุทธิต่อหุ้นเติบโตมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนแล้วก็มีกำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยเป็นบวกติดต่อกันเป็นระยะเวลาอย่างน้อย สาม ไตรมาสมี อาร์ โอ อี มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี ดี อี ratio หรือมีสัดส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นน้อยกว่า สอง ทั้งหมดนี้เราก็จะเห็นนะคะว่าเป็นเกณฑ์การคัดกรองของ วี ไอ นะที่จะคัดกรองหุ้นนะคะที่มีแนวโน้มการเติบโตของกำไรที่ดีและมีพื้นฐานหรือว่ามีสถานะทางการเงินที่มั่นคงดูได้จาก อาร์ โอ อี แล้วก็ ดี อี นะคะว่าเขามีสถานะการเงินที่มั่นคงหรือเปล่านะคะหลังจากนั้นมันก็จะมีเกณฑ์อีกเกณฑ์หนึ่งที่เป็นเกณฑ์การคัดกรองสำหรับนักลงทุนสายเทคนิคนะคะตรงนี้เขาก็จะบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์ move from high นะคะ ห้าสิบสอง week มากกว่าหรือเท่ากับลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นสัญญาณทางเทคนิคที่ดีที่ผ่านเกณฑ์ที่ควรซื้อนั่นเองนะคะแล้วก็มีเกณฑ์อื่นๆด้วยอันนี้ทุกคนไปดูเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีหุ้นตัวไหนบ้างก็มาดูด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะณตอนนี้ที่แพรเอามานะคะมันมีทั้งหมดสิบตัวด้วยกันมีตัวไหนบ้างก็ดูรายชื่อตรงนี้ได้เลยจบไปแล้วนะคะกับสี่ฟีเจอร์เด็ดที่แพรมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ